นางพญาสุริยาและพญานาคราช ในป่าลึกที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่และเถาวัลย์ มีหญิงสาวผู้หนึ่งนามว่าสุริยา นางเป็นเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรเทพธิดา มีรูปโฉมงดงามดวงตาเป็นประกายดุจดวงดาวเส้นผมดำขลับถูกประดับประดาด้วยเครื่องประดับวิจิตรบนศีรษะของนางประดับด้วยเขาแพะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ สุริยามีมิตรภาพอันลึกซึ้งกับพญานาคราชผู้ปกครองแห่งทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์พญานาคราชมีลำตัวสีเขียวมรกตเกล็ดแวววาวราวกับอัญมณีเขาเป็นผู้ทรงปัญญาและมีอำนาจเหนือธรรมชาติเขาและสุริยาต่างมีเขาแพะบนศีรษะเป็นสัญลักษณ์แห่งความผูกพันและความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ทั้งสองพบกันบ่อยครั้งในป่าลึกแห่งนี้พวกเขาพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆทั้งเรื่องราวของโลกมนุษย์เรื่องราวของเหล่าเทพและเรื่องราวของจักรวาลความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นไม่ใช่แค่ความเป็นมิตร แต่เป็นความผูกพันที่เหนือกว่ามิตรภาพเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและเป็นความลับที่ไม่มีใครรู้ วันหนึ่งเหล่าปีศาจร้ายได้บุกโจมตีอาณาจักรเทพธิดาสุริยาและพญานาคราชต้องร่วมมือกัน เพื่อปกป้องอาณาจักรและผืนแผ่นดินพวกเขาใช้พลังอันยิ่งใหญ่ ต่อสู้กับเหล่าปีศาจด้วยความช่วยเหลือของพญานาคราชสุริยาสามารถเอาชนะเหล่าปีศาจได้และปกป้องอาณาจักรของตนไว้ได้ หลังจากเอาชนะเหล่าปีศาจได้สุริยาและพญานาคราชกลับมาพบกันในป่าลึกแห่งนี้พวกเขายืนมองกันและกันด้วยความรักและความเคารพความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นเรื่องราวที่งดงามและเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ นี่เป็นเพียงเรื่องราวหนึ่งคุณสามารถสร้างเรื่องราวอื่นๆจากภาพ